ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา <coughs> พูดกันถึงเรื่องของการ เตรียมคดีนะครับ คดีใหญ่ๆหลายๆคดีนี้ต้องมีการเตรียมการบางคดีนี้ใช้เวลาเตรียมการนานหลายเดือนนะครับ บางคดีก็ใช้เวลาเตรียมการอาทิตย์หนึ่ง นะครับ การเตรียมคดีนั้นคืออะไรครับคือการเตรียมตั้งแต่สอบข้อเท็จจริงนะครับเรื่องราวของคดีมาอย่างไร นะครับผมผมได้รับหนังสือร้องเรียนมาจากชาวบ้านนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกทางราชการ ดำเนินคดี นะครับ ฟ้องขับไล่ ข้อหาบุกรุกที่สาธารณะ ชาวบ้านเองเขายืนยันนะครับเขามี หนังสือเอกสาร นะครับหนังสือเอกสารสิทธิ์สคหนึ่ง นะครับมาแสดง ว่าที่ดินนี้ได้มีการครอบครองมาตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายแล้ว ต่อมาเนี่ยทาง ส่วนราชการนะครับทางอำเภอทางองค์การบริหารส่วนตำบล ก็มาฟ้องขับไล่เขานะครับ เขาออกเขาจะออกโฉนดก็ขัดขวาง แต่ผมไปสอบข้อเท็จจริงดูแล้วนะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน จากเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนะครับ ซึ่งที่ดินแปลงนี้มันอยู่ติดวัดนะครับแล้วก็มีเจ้าคณะตำบล นะครับเป็น ผู้รู้เห็นเหตุการณ์นะครับ คืออยู่มาตั้งแต่เจ้าคณะตำบลนี้อยู่มาตั้งแต่สมัยรุ่น ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ก็เป็น เจ้าของที่ดินแปลงติดกับที่พิพาทนี่แหละ ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่าที่แปลงนี้นะครับเขามีการครอบครองมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อนะครับของเขา ปัจจุบันนี้คนที่ครอบครองอยู่นั้นอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วล่ะครับ แต่สมัยรุ่นพ่อของเขาเนี่ยนะครับพ่อของเขาเสียชีวิตไปประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และครอบครองมาก่อนหน้านั้นที่ดินแปลงดังกล่าวนี้นะครับ เป็นที่ดิน เอกสารสคหนึ่งนะครับสคหนึ่งแต่ต่อมาก็ถูก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับมาฟ้องขับไล่บอกว่าบุกรุกที่สาธารณะนะครับเรื่องนี้ก็เลย เป็นกรณีพิพาทเกิดขึ้น ซึ่งผมก็ได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆนะครับอย่างรอบด้าน แล้วก็จะต้อง ออกไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับใช้สิทธิ์ทางศาลเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการสอบข้อเท็จจริงกันนะครับว่าแต่ละคดีนั้นนะครับไม่ใช่ทำได้ง่ายๆบางคดีใช้เวลาเตรียมการนาน นะครับซึ่งทนายเองก็ต้อง ได้สอบข้อเท็จจริงต่างๆอย่างรอบด้านนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการสอบข้อเท็จจริงกันนะครับกว่าจะเป็นคดีแต่ละคดีกว่าจะได้สิทธิ์ นะครับ กว่าจะได้ความยุติธรรมให้กับ พี่น้องประชาชนนั้นไม่ใช่ของง่ายๆครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
นั่นน่ะ ไปดีดีดี บอกหน้ามาจากนี้ เรามาเนี่ย
ตัววุ่นวาย
เรามาน่ะ
ผู้ใดล่ะเราเป็นผู้ใด
ครับ
โอ้ชีเรา
ขี่เมาประจำหมู่บ้าน
ชีเราประจำหมู่บ้าน
ผมยังเราก็จะ
บ่
มีเขาจะทำงาน
อาจารย์ดำรงเนี่ยครับมาอยู่ นี่หมู่บ้านนี่โดนหรือยัง
ด้วยนะครับ เกิดที่นี่แหละครับ
เกิดอยู่นี่
แต่เกิดอยู่หมู่หนึ่งแต่ผมมาแต่งงานที่หมู่ หมู่สิบ
ข้าเกิดอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลไผ่ใหญ่ อำเภอ ม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่ก็เอิ้นหมู่บ้านหยัง
หมู่บ้านไทยใหญ่นะครับ
หมู่บ้านไผ่ใหญ่
มีสามหมู่ครับ หมู่หนึ่งหมู่แปดหมู่สิบ
ซึ่ง หมู่บ้านนี้มีสามหมู่ด้วยกัน ต่อมา ข้าได้มาแต่งงานอยู่กินกับภรรยา
ที่ ที่หมู่สิบ
ที่หมู่สิบ
เอาบ้านเลขที่เลย
บ้านเลขที่
ยี่สิบเก้าหมู่สิบ
ยี่สิบเก้าหมู่สิบ ตำบล อำเภอจังหวัดเหมือนเดิม ข้าได้มาแต่งงานกับภรรยาเมื่อปีปีอะไรปีอะไรครับอาจารย์
พันห้าร้อยสิบแปด
สองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าประกอบอาชีพรับราชการรับราชการด้วยนะครับ
ครับเป็นครู
รับราชการ
เป็นพออมตัว
ครู ที่โรงเรียน
เอาล่าสุดเนาะ
นะครับ
ที่โรงเรียน บ้านโพนเมืองน้อย
บ้านโพนเมืองน้อย
ลงตำแหน่งผอโรงเรียน
มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งแต่พศ พศอะไรครับพศอะไรตอนที่เป็นครู
ผิดแล้วในคลิปหน้านี่ผิดแล้ว
สิบสี่สองพันร้อยสิบสี่
พศสองพันห้าร้อยสิบสี่
ผิดแล้วบ่ได้ไปบังคับคดี
ถึงพศ
นี่มันเอาบังคับคดีเฮามาใส่แทนผิดแล้ว
พศอะไรครับ
เออก็ช่าง
ปีพศหยังคะ
เกษียณ เกษียณมาแล้วสิบปี
เกษียณมาแล้วสิบปีก็ห้าห้าเนาะค่ะเนาะ
เกษียณสิบปี
เข้าไปบอกกัน
หาสี่
ห้าห้าห้าสี่ ข้ารู้จักกับนายภูลแสงชาติ รู้ไหมรู้จักไหม
รู้ครับ
ข้ารู้จักกับนายภูลแสงชาติ เนื่องจากเป็น
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน ข้าได้มาซื้อที่ดิน
ไว้ให้เจ้า
ที่อยู่ปัจจุบันนี้ เมื่อปี ปีปีอะไรครับที่มาซื้อที่ดินไป
พ่อเฒ่าบอกว่าพ่อเฒ่าเป็นผู้ซื้อตามจริงพ่อใหญ่อุ่น
ซอย
เจ้าสิว่าจังไดก็ว่าเด้อ
อ่าบอแมน ที่ดินแปลงปัจจุบันที่ข้าอยู่โฉนดเลขที่โฉนดเลขที่ยังครับ
จำไม่ได้
หมู่ที่
ที่ ที่สิบ
ได้ซื้อมาจาก ซื้อมาจากใครครับที่แปลงนี้
มันมีสองแปลงครับ
เพราะเอาเฉพาะแปลงที่ติดที่พิพาทเนี่ย
โอ้ นายพูนนะครับ
นายภูลแสงชาติ
ครับ
เป็นที่ดินแปลงเดียวกันนี่บ่ครับ แม่นบ่ เขาแบ่งขายแม่นบ่
บ่สองหกสี่
มันเป็นสิ่งไปสิ่ง
ของพ่อใหญ่สองหกสี่
เออนั่นสองหกสี่แม่นบ่
ของเราสองหกสี่อยู่ฟังทั้งพี่ทางของทั้งพี่เราซื้อ
อืม
เออ
มันอยู่คนละหมอง
เออ
มันจอดรถ
คนละหมอง
มันคือ
ตรงข้ามที่ดินที่พิพาทเหรอ
อยู่ใกล้เคียงกับที่ดินพิพาท ห่างกันประมาณกี่เมตร
ต่อกันครับ
ต่อกันเลยใช่ไหม
พิพาทผมว่า
กับกับคลองน้ำหกเมตรเนาะฟังนั่นก็แม่นของที่พิพาทฟังนี่ก็แม่นของเรา
มีคลองน้ำเป็นที่สาธารณะ
ค่ะมีคลองน้ำออกมาจากวัดประมาณหกเมตร
อยู่ติดกับคลองน้
อืมเขาก็บอกอยู่นะ
ำที่พิพาท
ตอนนี้ไปหอดที่
มีคลองน้ำขั้นกลางอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
คลองน้ำกว้างประมาณ
ประมาณหกเมตรได้บ่พี่
ประมาณหกเมตร
หกเมตรเนาะประมาณนั้น
อาจารย์
กว้างกว่านั้นแต่ว่า
ก็ได้หรอก
ของน้ำไปสิแต่ว่ามันที่หน้าของพ่อใหญ่พูน
โบโบโบอีเมวะผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าหกเมตรเท่ากันกับอยู่ในวัด ล่วงออกมาน่ะมันมา
มันน้ำท่วมมันก็เป็นมันประธานเป็นคลองน้ำนะ
ประมาณหกเมตร
หวานพระเวททำนบขึ้นมันก็น้ำมันเลยท่วม
ประเด็นสำคัญนะ
เออ
ที่พิพาท ข้าพบเห็นว่า มีคนอาจารย์เคยเห็นคนทำประโยชน์บ่ที่อันที่เขาบ้านพิพาทที่พิพาทที่เขาถูกกันนี่ เห็นคนทำประโยชน์มาก่อนบ่ตั้งแต่ปีใด
ทำประโยชน์แล้วก็ทำนาเลยครับ
ทำนามาตลอด
ครับทำนากับทำสระ
โดยนายพูนทำนาก่อน
เออ
ครับ
แต่ต่อมานาย
มีการกับซ้ำคือกันครับ
หนูจันทร์ได้ทำนาต่อมาจากนายพูน
พอจะไปเอา
ครับ
ค่ะค่ะ
ว่าจังไหนคะ
ผู้เดียวนี่แหละเฮ็ดน้ำหัน
ข้าได้พบเห็นว่ามีการครอบครองทำประโยชน์
เขาปีนั้น
โดยนาย
น้ำท่วมก็ใส่เขาร้อยเด้อ
โดยนายพูนแสงชาติ
ว่าหมอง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 พิพาทหมองน้อยหมองเฮ็ดอยู่ได้สามได้สามที่สามศอก
ต่อมา
นี่หมองพุกบ้าน
ข้าเห็นนายหนูจันทร์แสงชาติ
แต่บ้านโชดินเฮ็ดอยู่
เป็นผู้ครอบครองทำประโยชน์
ตลอด
ในการครอบครองทำประโยชน์โดยนายพูนแสงชาติ
ตลอดมานะ
ได้ พบเห็น นาย จันทร์ แสงชาติ
เดิมทีนายหนูจันทร์ ได้ทำประโยชน์ด้วยการปลูกข้าวนะ
ฟ้อง
ปลูกข้าวใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ปลูกข้าว
ปลูก ปลูกข้าวขุด ปลูกข้าวขุดสระ
ต่อมาประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายหนูจันทร์
อืม
นางเขมิกา ได้ ถมที่ดินแปลงพิพาท แล้วปลูกสร้าง บ้านเรือน มีบุคคลอื่น ปลูกสร้างอยู่ในที่ดินแปลงพิพาทนี้ประมาณสี่ครอบครัวถูกไหมอาจารย์ตามนี้ไหม
อืม
ครับ
ปลูกสร้าง อืม อืม ที่ดิน อืม อืม
สาเหตุที่ข้าได้ทราบ
สาเหตุ
ถึงการครอบครองที่ดินของนายภูลและนายหนูจันทร์ ในที่ดินแปลงพิพาทนี้
อืม
เนื่องจาก
จัน
ข้า
ข้าได้ สาเหตุที่ข้าได้ทราบถึงการครอบครองที่ดินของนายพูนและนายหนูจันทร์ ข้า
ข้าเนื่องจากข้าได้ปลูกสร้างบ้านเรือน อยู่ที่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่
ร้อยร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามหมู่ที่
หมู่สิบ
หมู่สิบตำบลอำเภอจังหวัด
บ้านเลขที่
ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินพิพาท
ร้อยห้าสิบสามป่ะคะ ร้อยห้าสิบสามป่ะคะอาจารย์
ครับ
หมู่สิบป่ะคะ
ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดินพิพาท ประมาณสิบเมตร ใช่ไหมอาจารย์สิบเมตรไหมจาก
แน่นอนถ้าฟังกันประมาณ
จากบ้านของอาจารย์จากที่ของอาจารย์ไปถึงที่พิพาทเนี่ยมีคลองกั้นขวางอยู่หกเมตรแต่เราเผื่อๆไว้ประมาณสิบเมตร
เพื่อไว้สิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองเมตรซะเพื่อไว้
ประมาณสิบสองเมตรไม่เกินสิบสองเมตรนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ พี่ไปยื่นพอออกโฉนดเลย
ข้าจึงได้พบเห็น
หนูจะให้พี่ไปยื่นพอออกโฉนดแปลงนี่
อืม
แปลงแต่มันออกเจ้านี่ เดี๋ยวนี้เขาให้ยื่นออกพอออกโฉนดเดี๋ยวหนูจะให้พี่ไปขอยื่น
เหตุการณ์มาโดยตลอด
ข้าจึงได้พบเห็น
ข้าไม่พบเห็น
ก็จะห่อนนะครับ
ว่าที่ดินแปลงพิพาท
อืมแรงอยู่
อาจารย์เคยเห็นที่ดินแปลงนี่เขาเอาทำเป็นที่สาธารณะบ่เช่น
เอาแต่ นี่ตัว
ทำผีป่าช้าไอ้ทำ ทำสนามเด็กเล่นนี่บ่
บ่มีหยังเกิดขึ้นมีแต่
มีแต่พวกนี้อยู่
ต้นทำนากับเฮ็ดสระ
ซึ่งซึ่ง
เลี้ยง
พวกนี้บ่ได้ไปสนใจเด้
คนเฮ็ด
เอาฟัง
เอ่อคนเฮ็ดสานี่ก็แม่นนายหนูจันทร์
รู้จักครับ
อืม เฮ็ดเฮ็ด
ว่าขายปลาทุกปีปีปี
เฮ็ดสะขายปลา
ปีนึงปีนึงไม่ได้หน่อยพันหน่อยหน่อยเป็นหมื่น
พอเห็นเป็นที่สาธารณะบ่เห็นเป็นสนามเด็กเล่น
บ่มีบ่มีครับ
บ่มีนะ
บ่เห็นเป็น สนามฟุตบอล
บ่มีครับบ่เคยมี
บ่เห็นเป็นผีป่าช้า
บ่มี
บ่เห็นเป็นอันที่ป่าช้าหยังก็บ่เห็น
บ่ครับบ่มี
บ่ บ่เป็นคลอง บ่เป็นหนองน้ำ
บ่มีคลองน้ำจักเทื่อบ่มี แต่มันเป็นน้ำ
ครับ
ข้าไม่พบเห็นว่าที่ดินแปลงนี้
นาตอนน้าเราไปมีน้ำ
โอ้ยจังซั่นมันก็มีแน่นอน
เป็น
เออ
แหละเฮ็ดนามันบ่มีน้ำไปวางไหนซั่นน่ะ
เออแมน
แต่เป็นที่ของเราอยู่
ตอนยำแรก
เรื่องเล่า
มันต่อเขตกับ
กับมีอยู่ครับ
วัดนะครับ
มันน้ำบ่บก
วัดมีหลักเสาวัด
เป็นที่สาธารณะ
อืม
ข้าไม่พบเห็นว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่สาธารณะมาก่อนเหรอคะ
ครับ
นางไหนมันเป็นที่นาเราเห็นนาอยู่
เห็นหน้าอยู่มันจะเป็นที่สาธารณะจังได
ใจเขาร้อยผุน
ใส่เขาร้อยกับตางใส่หยังก็ตามบ้านนี้ ข้าพบเห็นว่ามีทางสาธารณะ ผ่านที่ดินพิพาทผ่านบริเวณหน้าบ้านของข้าและผ่านวัด คือที่ดินถนนสาย
สาธารณะ
ถนนชนบทสายเนี่ยสายหมายเลข
ข้าได้พบเห็นว่า
รัตน
ที่เท่าไหร่
มีทาง
าวาดี
หนองขุนรัตนวารี
สาธารณะ
ที่ดินหนองขุนรัตนวาดี
ข้าได้พบเห็น
ครับ
เพียงเส้นเดียว
ครับ
ข้าได้พบเห็นว่ามีทางสาธารณะคือ
นายนาฏเงินทาบเป็นคนสร้าง
อืม
ผู้แทนนาค
วาลี
คนสร้างคือ ก่อสร้างคนที่ทำถนนสายนี้คือนาย
นาฏเงินทาบ
นาคเงินภาค เป็นผู้ใด
เป็นผู้แทนสมัยก่อน
ผู้แทนครับ
ผู้แทนราษฎร
ครับ
เมื่อประมาณปีพศ
อะไรเงี้ย
โอ้ยแต่สิก่อนพศสิบแปดถึงเดี๋ยวเขาเจ้า
นายนาฏ
ก่อน
พวกหนูเป็น
นายนาย
พศ
เด็กหน่อย
นาฏนี่อัน
ก่อนที่เจ้าจะมาปลูกบ้านอยู่แม่นบ่
ครับครับ
นายนาฏยังก็คะพอ
เงินทาบ
เงินค่า
โดนโดนหลายโดนหลาย
พอปอ เมื่อเกิดเก้าซีเนาะ
นอกจากนั้น นอกจากนั้นบริเวณดังกล่าวนี้ไม่มีถนนสาธารณะอีกแม่นบ่
ประมาณเอาไอ้
บ่มีครับมีแต่
โอเคตามนี้ล่ะ นะหนีไปไหนกันหนีไป
แค่นี้แหละแค่นี้แหละจบแล้ว
ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณหลายๆ
เอาเอาจังสิ
นั่นแล้ว
มันทางทางที่เขามีว่าลงไปผุนอ้อมไปผุนในน้ำ
อันที่เป็น
บ่บ่
มีบ่
บ่มีเคือ
บ่มี
หนึ่งเที่ยวเท่านั้น หนึ่งเที่ยวแล้ว
จบแล้วตัวเราคำเดียวกันหมด
หมดแล้วแม่นบ่เพิ่นสิไปรัดอยู่เฮือนเด้อ
เมื่อแล้ว
ฮะ
เออเออเออสิไป